โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม ArsenalGameKung ครับผมห่างหายไปนานนะครับวันนี้ผมกลับมาทำคลิปละ ผมมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Meta Lock นะครับเป็น map เตะบอลนะฮะ คล้ายๆ Striker Odyssey นะครับแต่นี่เป็นระบบเลี้ยงบอลที่โคตรจะเท่โคตรจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาอ่ะ บอกเลยว่าเท่จัดแล้วก็จะมีระบบสุ่มด้วยเหมือน Striker เลยผมก็ได้แซมมาประมาณ2วันนะครับก็นี่เป็นวันที่2นะครับ เนี่ย skill ผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะโอเค ผมก็ไม่มีอะไรแนะนำมากผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันครับท่านผู้ชมผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามัน สนุกแค่ไหนนะครับแล้วก็มาเล่นกันเยอะๆนะฮะพอดีหา ทีมอยู่อ่ะคือเล่นคนเดียวไม่เหงาอ่ะเนี่ยแล้วผมมีตังค์อยู่ 15,000 เอ้ย 16,000แล้วผมไปสุ่มให้หมดเลย ซื้อที่สุ่ม สัก10 ครั้ง16 5ไป15 ครั้งไป15 ครั้ง สุ่มอะไรดีสุ่มโปรแล้วกันผมไม่ชอบสีเหลืองว่ะ อุ้ยได้สีเขียวก็ไม่ชอบเหมือนกันอุ้ยได้สีฟ้าก็ไม่ชอบเหมือนกัน โอ้สีเหลืองไม่ชอบ โอ้สีเขียวก็ไม่ชอบ เปล่าหรอกผมอยากได้นี่ผมอยากได้แบบเท่ๆอ่ะแบบสีแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย เท่จัดอ่ะ ขอปัตโต้อะไรเงี้ยเป็นตัวพระเอกอะไรเงี้ยสีแดงๆอ่ะ ขอแบบพื้นหลังสีแดงออกเพ่ง เป้ง หมด หมดอย่างนี้หมด หมดอย่างนี้หมดเลย หมายถึงสปินเหรอไม่ความอดทนผมอะ เล่นเองตบเองครับอะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้เลยหมดแล้ว เฮ้ย โอ้ สีเขียว Meta Lock เป็น map แนวอนิเมะของ Blue Lock นะครับ แล้วผมก็เป็นโกไง skill ผมมันเป็นโกนะครับท่านผู้ชมผมสุ่มได้เป็นโกนะ skill ผมอะมีแต่แบบบล็อกนั่นแหละไม่ใช่หมานะมาเลือก PC เพราะผมเล่นในคอม เวอร์ เวอร์จัดแน่นอน super save ยังไงป้ายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ก็มาดิยิงสัก10 ลูกเลยให้โอกาสยิงด้วย ยิงให้เข้าเถอะอุ้ยเข้าเลยอุ้ยเลี้ยงอย่างตึงมาแล้วบอลมาแล้วมานี้ยิง นี่ ก็มาดิครับไปยิงอีกสัก10 ลูกเลยมาอีกแล้วบอลมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยตกใจเขาแค่เลี้ยงบอลกระโดด super save ทำไม เอ้ยโกผมรับได้แล้วบอลมาแล้วบอลมาแล้วบอลมาแล้ว สวยเพื่อนเอาไป สวยเตะไปให้ ใครไปมันมีใครไหมนะอันนี้โดนยิง ไม่ใช่มันหลบ บล็อกไม่ใช่อะไร มั่วตัวตัวเหล่งไปหมดแล้ว กูโดนยิงจังหวะนี้ยังไง เลี้ยงบอลหลบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคได้บอลปึ๊บเลี้ยงหลบโอ้โหยิงอย่างแม่นโอ้โหยิงอย่างแม่นแม่นก็เหี้ยแล้วเบี้ยวไปทางซ้ายเฮ้ยขวา ไปเพื่อน เอาเลยยิง ฟิวโอ้โห ทีมผมนี่มันเอาเรื่องจริงว่ะ เดี๋ยวผมไม่ค่อยเอาเรื่องอ่ะ โกก็หนึบ คนยิงก็แม่น ไป อิซาเกะไปเลย ขึ้นหน้าแล้วยิงประตู ทำประตูซะโอ้ยเฮียมึงยิงเฮียอะไรนะอิซาเกะ เนาะอ๋อผมคิดว่าอิซากิน่าจะแบบส่งให้เพื่อนไงอิซาเกะ เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงมึงเล่นเฮียอะไรกันนะ เฮ้ยประตูก็เหนื่อยนะเห็นแบบเนี้ย อ๋อเลยไม่อยากเซฟละ ยิง ส่งให้กูก็ได้มาส่งมา ยิง ยิงอย่างกับปืนใหญ่ยิงเสียงดังปิว ดังปิว ดังปิว ดังปิวเนี่ย มาแล้วจังหวะนี้ยังไง อุ้ย เสียงปืนใหญ่แกแบบ มาแล้วจังหวะนี้ขอปล่อยมันมายิงเลยมันไงมันก็ยิงไม่เข้าอ่ะ บอกเลยโกหนึบอ่ะโกหนึบจัดอ่ะ บอลมา ว้าว super save ไปแล้วหนึ่งทียิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้าโอเคสวยเพื่อน ทำดีเพื่อนส่งได้นะส่งให้เพื่อนคนนั้นก็ได้ไอ้เหี้ยโดนแย่งบอลไปแล้วนะท่านผู้ชมมันจะยิงเลยหรือไม่ยังไงยืนรออะไรยังไงยังไงต่อ ยังไง เอ้า ไม่ทันได้ดูแม่งอยู่ๆมาแล้วผมนึกว่ามันเลี้ยงบอลนะครับท่านผู้ชม ขอโทษด้วยรายการที่ผมโชว์โง่ให้ดู เอาแล้วครับจังหวะนี้เขาเลี้ยงบอลกันไปข้างหน้าแล้วยิงไปแล้วนะครับไม่รู้เข้าหรือเปล่าโอ้โห เสียงปืนใหญ่ดังปังดัง บอลมาอีกแล้ว โอเคเพื่อนไป ว้าไม่เข้าไอ้ควาย นี่เป็นไหมน้องว้าเลี้ยงขึ้นไปเลย เพื่อนไปเลย ไป อ้าวเพื่อนไม่ดูบอลเลย สวยเพื่อนไป ส่งไป ไปเลย อุ้ยยิงเข้าเหรอ ไม่เข้า เนี่ยครับแล้วก็โหฉากจบแม่งโคตรเท่อะแบบ time stop ไว้อะ ดูดิแล้วคือถ้าผมวิ่งอะแบบอย่างเอ๋ออะแม่งอย่างต้องอะดูหน้าดิยิ้มนะมีเหี้ยมึงเป็นแปะไอ้สัส ไม่มีอะไรครับมันเป็นหน้าตัวละครที่ผมสุ่มได้นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า